สวัสดีท่านสมาชิกช่องการเลี่ยมพระด้วยอิสระเร็วแรงทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีชิ้นงานเลี่ยมแบบ พิเศษมาแนะนำท่าน สมาชิกครับ เป็นการเลี่ยมแบบ บนล่าง ไม่ใช่หวยนะครับ ไม่ใช่หวยนะ เป็นการเลี่ยมแบบสองห่วงห่วงทำบนและล่างนะครับ เดี๋ยวทำอย่างไรมาดูกันครับ ขั้นแรกเลยเดี๋ยวเรานำพระมา อถอด บล็อก ถอดแกนนะครับ ก็เอาดินสอกดวาดแกนลงไปที่แกนกลางที่ผมใช้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ลูกค้าอยากได้สีน้ำตาลมุก แกนกลางที่เลือกใช้ก็จะต้องเผื่ออทำหูห่วงด้านบนและล่างนะครับ อย่าตัดให้สั้นจนเกินไปนะ เดี๋ยวได้แกนกลางอันนี้บล็อกผมเตรียมไว้แล้วนะครับทำไว้แล้ว ออยากรู้วิธีการทำบล็อกก็ไปรับชมคลิปการทำบล็อกนะครับ ผมกดฝากระจกไว้เรียบร้อยแล้วครับ อยากรู้วิธีการทำ กดฝากระจกก็ไปดูคลิปการกดฝากระจกนะครับ เมื่อได้กระจกพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็มา ตัด แผ่นฝากระจก เป็นทรงหยดน้ำนะครับ เตรียมไว้เพื่อการเดินน้ำยานะ ได้แผ่นฝากระจกเราก็ไปเตรียมแกนกลางที่เราจะใช้กันนะครับ แกนกลางวาดด้วยดินสอกดใช่ไหมครับเราเลื่อยเวลาเราเลื่อยนะครับ เทคนิคก็คือว่าเราเราจะต้องเลื่อยให้เหลือเส้นดินสอนะ เพราะว่าเวลาที่เราแต่งแกนเนี่ยแล้วเราไปลนไฟเนี่ยมันจะได้รัดกับพระได้นะครับ มันจะไม่มีการหลุดแกนนะ แต่ถ้าหลวมถ้าเราไปเลื่อยบนเส้นดินสอเนี่ยหลวมแน่นอนครับ ดังนั้นเราจะต้องเลื่อยเข้ามาจากเส้นดินสอให้เหลือเส้นดินสอนะครับ แล้วเราจะมาแต่ง ลูบด้วยตะไบขูดเก็บแกนกลาง ให้เรียบเนียนเนี่ย มันจะได้เวลาเราไปเข้าแกนมันจะได้รัดกับพระนะครับ เดี๋ยวเรามา ลูบด้วยตะไบสักเล็กน้อยแล้วก็ ขูดพวก รอยตะบงรอยตะไบลบรอยตะไบให้เนียนขึ้นนะครับ เป่าทำความสะอาดแล้วก็กำหนดด้านหน้า ของชิ้นงานนะครับ เพราะว่าแผ่นมุกมันจะมีด้านหน้ากับด้านหลังครับ ด้านหน้าไว้ใช้งานก็คือด้านที่เป็นด้านหน้าที่โชว์พระนั่นเองนะครับ ล้างทำความสะอาดแกนสำหรับแกนสีมุกเนี่ยเราอาจจะไม่ต้อง เก็บแกนกลางแต่ว่า เราควรจะ ปาดด้วยน้ำยาเพื่อว่าให้ลบ พวกรอยขีดข่วนที่อยู่ด้านในที่เราลบด้วยมีดขูดนะเมื่อกี้นะครับ ก็ง่ายๆค่ะคือลนไฟให้อุ่นๆเสร็จแล้วก็ เอาน้ำยาประสานที่เราใช้น้ำยาเลี่ยมพระนี่แหละครับ มาปาดขอบนะครับ เพื่อลบรอยที่ขูดขีดด้านในนั่นเอง จะได้ไม่เห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลนไฟ อังไฟให้อ่อนตัวแล้วเรามาเข้าแกนพระได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ผมจะเข้าแบบว่ามีแผ่นยางรองที่พระนะครับ เวลาเรารัดลงไปมันจะได้ง่าย เอาแกนไปลนไฟให้อ่อนตัวการลนแกนก็ลนด้านข้างนะครับ อย่าลงโดยตรงให้ลงด้านข้างขยับขยับมือนะครับ อ่าแล้วมาวางอย่าลืมล็อกตัวเมียไว้กดทาบ อ่าให้แผ่นแกนกลางนี้เรียบ อ่าเสร็จแล้วเราก็นำแผ่นฝากระจกที่เรากดไว้นะครับ มา ประคองแล้วก็ เอาคลิปหนีบไว้เพื่อป้องกันแกนบิดแกนงอนั่นเองครับเวลาเราเดินน้ำยามันจะได้ง่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำไว้สองอันนะครับ อ่าเย็นตัวพอ แกนเย็นตัวแล้วเราก็เอาออกนะครับ อ่าตรวจเช็คความเรียบร้อยต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา ทำการ เตรียมอุปกรณ์ในการเดินน้ำยาขั้นต่อไปนะครับ การทำแบบนี้ทำให้แกนกลางนี้ไม่บิดตัวไม่งอเวลาเราเดินน้ำยามันจะไม่มี ที่พักของอากาศแล้ว ไม่เกิดฟองอากาศเวลาเราเดินน้ำยานะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเตรียม อ่าฝากระจกทำความสะอาดล้างน้ำให้สะอาดที่สุดนะครับเพราะว่าแผ่นฝากระจกที่เราจะเดินน้ำยานี้ จะต้องไม่มีเศษฟงเศษฝุ่นเศษอะไรด้านในนะครับ พยายามเช็ดเสร็จแล้วก็เป่าให้ฝุ่นออกนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเดินน้ำยามันจะได้ ชิ้นงานจะได้สวยนะครับ น้ำยาที่มาใช้ทำความสะอาดฝากระจกก็ง่ายๆครับน้ำยาเช็ดกระจกนั่นแหละครับ ได้แบบนี้แล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์จะเดินน้ำยาก็มีคลิปหนีบมีดงัด น้ำยาน้ำยาก็น้ำยาประสาน acrylic น้ำยาเลี่ยมพระนะครับ แล้วเราก็มาเตรียมอันนี้ผมจะใช้สลิงในการเดินนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะใช้อย่างอื่นก็ตามตามความถนัดได้เลยนะครับ นำชิ้นงานมาเตรียมนำ อ่าอย่าลืมนะครับเวลาจะเดินน้ำยามีผ้าเอาไว้ซับด้วยเพราะว่าเวลาน้ำยาเลอะมันจะได้ซับได้ง่ายๆนะ อ่าเดี๋ยวมาทำการเดินน้ำยากันครับ อ่าสำหรับสูตรการเดินน้ำยาของผมผมก็เคยบอกแล้วนะครับว่า ผมจะเดินแบบสูตรเข้าสามออก สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งบางท่านอาจจะใช้วิธีการอื่นที่ท่านถนัดนะครับ ความชำนาญของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวผมผมก็จะใช้วิธีการเดินน้ำยาแบบเข้าสามออก สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็ง่ายๆครับนำมีดงัดสอดเข้าที่ใต้แผ่นกระจกแล้วก็เอาคลิปหนีบไว้ แต่แผ่นมุกผมเคยบอกแล้วนะครับว่าเราจะมาเป่าเกณฑ์ให้เป่าแผ่นฝากระจกให้อุ่นๆแล้วก็เดินน้ำยาได้เลยครับ เวลาเดินน้ำยานะครับให้เราสังเกตว่าน้ำยาเต็มไหมถ้า ไม่เต็มเราก็คลิปหนีบไล่นะครับหนีบไล่จนเต็มนะครับ แล้วบางท่านกังวลเรื่องการเดินน้ำยานะครับน้ำยาให้เราถ้ามันไม่เต็มเรางัดแล้วเดินใหม่ทันทีได้เลยนะแต่ถ้าทิ้งไว้เนี่ยเวลาเรางัดน้ำยามันแห้งฮะ รอยต่อของน้ำยามันจะไม่สวยนะ เวลาเราเดินน้ำยาเราสามารถแก้ได้ทันทีเลยนะเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วแก้ตรงนั้นเลยนะครับ ถ้าไม่ดีจริงๆท่านแกะแผ่น ฝากระจกออกเลยแล้วก็นำแผ่นฝากระจกอันใหม่มาเดินครับ เข้าสามออก สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เข้าด้านข้าง ที่สามนาฬิกา สอดน้ำยายก เข็มสลิงสักเล็กน้อยน้ำยาก็จะไหลนะครับน้ำยาไต่ไปตามขอบแล้ว ทีนี้เราก็ดึงออกที่ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็นำคลิปมาหนีบ หนีบไล่น้ำยา ให้เต็มนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆนะครับ น้ำยามันก็จะเดินเต็ม ตรงไหนที่มันขาดแล้วก็อย่างที่บอกนะครับงัดเติมทันทีนะครับ แบบนี้แล้ว ได้ เดินเสร็จฝาหน้าแล้วเดี๋ยวเราก็มาเดินฝาหลังอีก ด้านหนึ่งของชิ้นงานครับ สำหรับการกะระยะในการเดินน้ำยาเวลาที่เราประกบฝาหลังกับฝาหน้าบางท่านจะประสบปัญหาในการ ประกบกันแล้วฝากระจกไม่ตรงกันมันมีการเยื้องให้เรานำคลิปหนีบครับหนีบที่ขอบของฝากระจกทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับ อ่าแล้วก็ดูด้านบนด้านล่างว่าตรงกันไหมก็หนีบด้านล่างด้วย เพื่อให้กระจกไม่ไม่เยื้องกันนะครับให้มันตรงกันนั่นเองครับ อ่าเวลาจะเดินน้ำยาแผ่นมุกผมเคยบอกแล้วนะครับเป่าแผ่นฝากระจกสักเล็กน้อยให้อุ่นๆแล้วก็ทำการเดินน้ำยาครับ skill การเดินน้ำยาผมเคยบอกแล้วนะว่าเราสามารถฝึกด้วยน้ำเปล่าได้นะ ก็ไปลองชมคลิปการฝึกเดินน้ำยาด้วยน้ำเปล่ากันดูนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาเดินอีกชิ้นงานหนึ่งให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเดินเสร็จแล้วเราก็พักชิ้นงานรอแห้งนะครับ อ่าชิ้นงานแห้งได้ที่แล้วเราก็นำคลิปออกครับ อ่าสำหรับชิ้นงานที่ผมบอกเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าลูกค้าต้องการแบบ อ่าห่วงบนห่วงล่างสองห่วงนะครับฉะนั้นเราจะต้อง มีมาตราส่วนในการ วาด มาร์กจุดเจาะห่วงทั้งบนและล่างนะครับมาตราส่วนทำแบบไหนก็ไปดูคลิปกันนะครับ อ่าผมมาร์กจุดไว้ทำห่วงด้านบนและล่างนะครับ ลูกค้าต้องการตามที่ แบบที่ลูกค้าอยากได้นะครับ อ่าพอมาร์กจุดแล้วเดี๋ยวก็เอาเทปกาวมาแปะ อ่าเพื่อที่จะทำการเลื่อยชิ้นงานครับ ตามรูปทรงที่ลูกค้า อ่า บอกไว้นะครับ อ่ามาร์กจุดต่างๆแล้วเราก็ มาลงเลื่อยตามทรงที่เรา ออกแบบไว้นะครับ การใช้เลื่อยระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าคมเลื่อย จะคมแล้วก็อาจจะบาด มือเราได้ อ่าเลื่อยได้ประมาณนี้เราก็ไปแต่งด้วยหินเจียเพื่อว่าให้มันกระชับมากขึ้นนะอ่านี่แต่งแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ลงตะไบทำหูห่วงครับตามแบบที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลงตะไบแบบไหนนะครับ ชิ้นงานจะเป็นแบบหูห่วงสองหูห่วงด้านบนและด้านล่างนะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องเผื่อระยะไว้ให้เราเจาะหูห่วงได้ทั้งบนและล่างนะครับ เวลาทำแกนไหนนี่เราต้องเผื่อระยะไว้ด้วยนะ เมื่อลงตะไบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งอีกชิ้นงานอีกอันหนึ่งนะเหมือนกันนะครับรูปแบบเดียวกันนะครับ อ่าเอาละได้ชิ้นงานทั้งสองชิ้นงานที่รูปแบบเดียวกันที่ลูกค้าสั่งไว้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ อขอบของชิ้นงาน ขัดด้วยมีดแล้วก็ ลงขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบร้อย ขัดเก็บรอยด้วยกระดาษทรายเรียบร้อยเราก็มาปาดขอบชิ้นงานด้วย น้ำยาประสานนะครับเพื่อ เวลาปัดอขอบชิ้นงานด้วยผ้าดิบมอเตอร์หินเจียเนี่ยงานจะ สวยใสขึ้นนะครับ เมื่อเราปัดเงาเสร็จแล้วเราก็มา ล้างคราบไขปลาวาฬที่เกาะติดที่ขอบชิ้นงานด้วยสเตย์คลีนนะครับ ขัดให้ออกนะครับ แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดซับด้วยผ้าให้แห้งนะครับ ขั้นต่อไปเราก็ลงด้วยแว็ก เพื่อขัดเคลือบให้ชิ้นงานมีความ แวววาวมันวิบวับสวยงามมากขึ้นนะครับ ขัดแว็ก ให้ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซับด้วยผ้า สะอาดนะครับ ชิ้นงานที่เราเลี่ยมก็ จะสวยงามมากขึ้นนะครับ มีความแวววาวในตัวชิ้นงาน อันนี้คือการเลี่ยมแบบสองห่วงบน ล่างนะครับ ที่ลูกค้าสั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาร์กจุดเพื่อเราจะไปเจาะหูห่วงนะครับ เจาะรู หูห่วง ทุกชิ้นให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวร้อยรู ห่วงพระนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับผลงานการเลี่ยม สองห่วงบนล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ มีเทคนิคต่างๆให้ได้นำไปฝึกใช้กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ <laughs>